สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Ad B&T นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะพามาเที่ยวที่อู่ช่างน้อย10ล้อซิ่งกันหน่อย มาชมบรรยากาศภายในอู่ครับ พอดีเมื่อกี้เข้าไปมารอบแล้ว เห็นแวบๆว่ามี รถพ่วงด้วย มีกระสีรถพ่วงด้วย เพิ่งรู้ว่าช่างน้อยนี่แกก็ต่อรถพ่วงด้วยนะ เดี๋ยวมาดูคันนี้ก่อน คันนี้นี่คัสซีนอกมาเลย ฮีโน่เครื่อง JO8 บ้างเนี่ย มองรูปร่างหน้าตาคล้ายJO8 เลย JO8C นับก่อน นับกดแป๊บโพชีดก่อน1 2 3เท่าไหร่วะ มันลึกเว้ย1 2เฮ้ย5สูบเหรอวะ เอาจริงดิ อ๋อ 7E เครื่อง5สูบ JO7E ครับอันนี้ก็เหมือนจะเป็นคัสซีนอกไปเลย คัสซีอะไรวะเนี่ย FC 174A มันน่าใช่ น่าจะแบบประกอบมากกว่า หรือเปล่า ไม่มั่นใจ แต่ก็ดูข้าวครับ ช่างน้อย10ล้อซิ่งคูบัวรถช่างน้อยเดี๋ยววะเนี่ย ฮีโน่หัวแคปครับเรนเจอร์ญี่ปุ่นนะ ญี่ปุ่นเขาเรียกว่าเรนเจอร์ตัวเนี้ย หัวนอกมาเลย นี่หัวนอกหัวนอก โอ้ย ข้างในสวยจังเลย ข้างในนี่คือนางฟ้าเลยนะ สวยมากข้างใน ปิดเลย โอ้โห สมบูรณ์จัดเลยข้างใน ยังเหมาะ เครื่อง JO7E ครับ JO7E 5 สูบ common rail ฝาโหนกนะ อันนี้ก็ซับคัสซีครับ ซับคัสซีแล้วก็ดามบน แล้วก็ยืดช่วงทำเป็น10ล้อนะ10ล้อแคระ10ล้อแคระ แผหลังนี่ก็จะเป็น6น็อตนะ10ล้อแค่6น็อต2เพลานะครับ แทนเตียญี่ปุ่น แท่นฮีโน่ กงสายเลือดเลย โชว์กันสับคู่หนึ่ง ที่แปะภูเก็ต นี่ อันนี้ก็ชุดถังลมจากน้าเล็กนะครับ อู่ช่างเล็กบางแพนี่สี่ถังเรียงงานตัวท็อปจากช่างเล็กเลย แล้วก็นี่เลยซ่อนหม้อลมเบรกไว้ในร่องคัสซีลูกใหญ่2ลูก พร้อมกับซาลาเปาไล่ลมเร็ว 344พี่แป๊ะภูเก็ต number 10นี่มาดู10ล้อแคระลากพ่วงอู่ช่างน้อยกันทุกคน ต้องบอกว่าคันนี้นี่ก็จะเป็นงานแปลงที่สุดติ่งอีกคันหนึ่งจากอู่ช่างน้อยนะ10ล้อแคระ ช่วงล่าง8น็อตนะครับอันนี้ช่างก็กำลังทำสีอยู่งานช่วงล่างก็เหมือนว่าใกล้เคียงจะทำเสร็จละ อย่างเก็บสีก็สี อันนี้มันก็จะเป็นโดมิเตอร์นะเดินอ้อมหน่อยเหมือนสี อันนี้ก็ขอช่างน้อยเข้ามาถ่ายแล้วเพราะว่ามันยังไงอะ มันพื้นที่ข้างในเนาะเพราะว่าเผื่อแบบมีอะไรแบบห่วงห้ามเงี้ยเราให้ดีว่าเราควรจะแบบขออนุญาตก่อน โอเคมาซะด้วยนี่ฮะเราก็ดูในกระซีกันประมาณนี้ทุกคน ก็จะมีการซับกระซีตั้งแต่ ตลอดเส้นเลยนะตั้งแต่หัวยันท้ายนะครับเห็นไหมมันจะมีข้างในอยู่ชั้นหนึ่ง แล้วก็เรื่องเกียร์นะครับ มันจะมีเกียร์ slow อยู่นะมี slow ด้วย เพราะว่าอันนี้ก็ลากลูกนะครับลากลูกแล้วก็ช่วงล่าง สองเพลาขับสองเพลาด้วยนี้ คันนี้ก็จะเป็น FL1A 344 นะ Hino 344เอามายัดคานนะยัดคานหน้าก็แปลงเป็น12ล้อนะครับ ตอนนี้ก็ยกเกียร์ใหม่ เนี่ยดูงานเขาครับงานเขานี่มาตรฐานเลยนะ งานเขานี่มาตรฐานเลยดูรอยเชื่อมเขา รอยเชื่อมนี่สวยมากเลย ตะขาบเลยไหมรอยแบบตะขาบเลยอะ รอยแบบโอ้โหสวยมากแข็งแรงด้านดูเลยเนี่ย เรื่องความแข็งแรงนี่ไว้ใจได้เลยนะดูทรงแล้ว เนี่ย ดูรอยเชื่อมเขาโอ้โหช่างน้อยนี่ไม่ธรรมดาจริงๆนะโอ้โห ต่อห่างเทรลเลอร์ด้วย สุดยอดเลยครับ นี่ลูกสามคาน คัสซีตัวลูกก็ประมาณนี้ทุกคน ไอตัวคัสซีนี่ก็จะเป็นเหล็ก I-beam นะ I-beam S-beam วะไม่มั่นใจชื่อ นี่ยัดคานหน้า FL นี่มันก็จะเป็นล้อแท้มาแต่โรงงานนะครับอันนี้ก็ไปคานหน้าเอา นี่เรามาดูทางนู้นกัน โหนี่ครับช่างน้อยนี่อู่นี้นี่เขาสุดติ่งจริงทุกคนโอ้โห สุดยอดเลย ครบวงจรเลยนะ นี่ครับดูฮะก็จะเป็น ช่วงแท่นเตี้ยนะแท่นเตี้ย8น็อต2เพลานะครับ อันนี้เห็นพี่น้อยว่าเป็นรถขอนแก่นนะรถขอนแก่น แล้วก็เดี๋ยวเขาจะเอาไปติดเคนแล้วก็ทำพื้นเรียบเป็นกระบะพื้นเรียบอันเนี้ย เป็นแม่ลูกพื้นเรียบ อันนี้ก็ตัวลูก อันนี้ก็จะเป็นตัวลูกของคันนี้นะครับ ตัวลูกก็ยาวเลย ลูกสามคานด้วยโอ้โหเป็นไงทุกคนดู ลูกสามคานประมาณ6น็อตนะ ดุม6น็อตลูกสามคานโหโคตรสุดเลยอะ โอ้โหสุดจริงครับ โอ้ อันนี้ก็งานถังลมนี่ก็ นาเล็กนะ เหม็นสีอยู่นี่พอ ฉุนเลยกลิ่นสีฉุนมาก บรรยากาศในอู่ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็รถเหตุตึก JO8C 6ล้อลักพ่วง นี่รถ พี่บอลครับ เสียบอลซีรีส์7ครับซีรีส์7เครื่องตัวแรง Hino E3C คันนี้นี่ก็ออกจากที่ร้านปนพัฒน์ไป เสียบอล คันนี้ก็โอ้โหยุ่นแบบ ยุ่นอย่างสวยนะ สภาพแบบแต่งยุ่นอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นสีม่วงม่วงกากเพชรนะครับ ม่วงกากเพชร กระบะคอกมีเนียมคอกกระเทย คันนี้เนี่ยก็ต่อไปจากอู่ช่างดอนนะ ช่างดอนบ้านโป่งช่างดอนนี่ก็จะการจัดทรงให้หมดเลย คัสซีนี่ก็จากร้านเฮียป๊อปปนพัฒน์ บางฝุ่นญี่ปุ่นครับเท่าเดียว ดูบันท้ายเขาดิ บันท้ายเขาเนี่ยสวยนะ มาแนวญี่ปุ่นเลย มันก็จะล้นหน่อยแต่มันก็ออกแนวแบบ ให้อารมณ์แบบว่าญี่ปุ่นจ๋าเลย สวยมาก เนี่ยดูเราข้างดิเราข้างก็โอ้โหยังสวยมากเลยนะเราข้างเขาดิ คันนี้ก็10ล้อแคะน้องจิภูเก็ต นี่น้องจิภูเก็ตนะครับ ผมรู้จัก10ล้อแคะก็จากบ้านนี้เลยจากสังกัด เสียกินี่เลยครับ รถยนต์ผักกิภูเก็ตเมื่อก่อนนี่คือแบบแกใช้10ล้อแคะเยอะมากเลยนะ แต่ว่าล้อหน้าแบบล้อหน้าเป็นขอบ 22.5 แล้วก็ล้อหลังก็จะเป็นล้อ 17.5 เครื่องอะไรวะเนี่ย อ๋ออันนี้4สูบ JO5E อันนี้ก็ดุมก็จะเป็นดุม8น็อต กันโครงหน้า ถังลมครับ ถังลมนี่ก็จะเป็นถังลมโปรเฟีย นะ มาดูคัสซีเขา คันนี้นี่ยังไม่เคยเจอนะยังไม่เคยถ่ายเลย ไม่เคยแบบเห็นแบบจะๆเลยก็เพิ่งเห็นครั้งนี้แหละ แต่ว่าเห็นเขาวิ่งผ่านมานานแล้วเท่าเดียว สับคัสซีเรียบร้อยครับคัสซี2ชั้น นะคัสซี2ชั้นแล้วก็ดาบบนชั้นหนึ่ง ตามปกติ แล้วก็เรามาดูงานแปลง10ล้อด้านหลังอู่กันอีกครับ อันนี้ก็อีกหัวหนึ่งนะ อันนี้ก็กำลัง ขึ้นแท่นอยู่ นี่เลย คันนี้ก็ โด210พื้นที่หลังอู่ครับประมาณนี้ นี่อันนี้แท่นเพลาเดียวเนี่ย แท่นสองเพลาแปลงเพลาเดียวแท่นเตี้ยนะครับเห็นไหม เนี่ย ทีแรกอ่ะอันเนี้ยมันจะอยู่ คู่หน้านะครับมันอยู่คู่หน้าไอ้แท่นหลังนะ แล้วก็เขาก็จะการสลับกันเอาหลังไว้หน้าหน้าไว้หลังนี่เลย เนี่ยเขาเอาควักออกแล้วก็เอานี้ออกแล้วก็ กึ่งเหล็กปิดซะแล้วก็อันนี้ ถ้าสองเพลานี่ไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะส่ง เขาเรียกว่าอะไรอะส่งกำลังไปที่เพลาหลังอีก น่าจะวางคันนี้แหละดูทรงแล้ว อันนี้หม้อลมช่างเล็กด้วยครับ เปล่าครับ มาถ่ายคลิป มาดูคันนี้ด้วย นี่ฮะคันนี้ก็ใกล้ละเดี๋ยวรอดูตอน สตาร์ทเครื่องกัน ช่างน้อยว่า เดี๋ยวใกล้ติดเครื่องได้ละอันนี้ ก็ มีปัญหาหน่อยครับก็ เดี๋ยวก็มาเก็บกันก็เดี๋ยวก็เรียบร้อยละคันนี้ สายยุ่น หนึ่งเดียวในเมืองไทยนะครับถ้า พูดถึงว่าเป็นหัวเดียวเป็นหัวแคปนะ เป็นหัวแคปเครื่อง AO5C อย่างเงี้ยแล้วก็มาทั้งคันเงี้ย สภาพนี้เลยคือว่าเป็นคันเดียวในประเทศไทยนะครับตอนนี้ ยังไม่มีคันอื่นคันอื่นนี่ก็น่าจะเป็นแบบ แปลงหน้าเฉยแปลงหน้าแล้วก็แปลงไฟหน้าแต่อันนี้คือแบบแท้เลยแท้จริงๆอันนี้ โอเคทุกคนประมาณนี้นะฮะสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าทุกคนสวัสดีครับ